ไปดูวอลเลย์กันที่ไหน
คุณรถถอยเหรอ
พี่ขอโทษ
รถถอยครับ
ถึงระวังรถ
ถ่ายรูปภาพพี่ติ๋งก็พอเบิ้งภาพไป
หันไม่เคยเร็วเลยนะไป ดูโทรศัพท์พี่
มันไม่มีใน มันไม่มีออนไลน์ช่อง7อ่ะ
โทรศัพท์ดูไม่ได้
แต่ว่ามันหาไม่เจอ
แอปไม่มีมีแต่ช่อง3
ช่องทู7
รถติดไหมป่านนี้
ไม่ติดเลยเขาอยู่ดูอะไรกันหมดเลย เมื่อกี้ถนนโล่งจนน่าแปลกใจ
จริงไหม
ไม่ติดเลย
โอ้สบายจังเลย
นี่ไปไหนกลับบ้านหรือว่าไปดูบอลไปดูวอลเลย์กับพี่ไอ
ไม่เกี่ยวไหมอ่ะ ก็ยังไงเขาก็เลิกงานเวลานี้ไม่ใช่เหรอ
วันนี้วันเสาร์
เสาร์ไปติดวันเสาร์รถติด
แต่เมื่อกี้ไม่ติดเลย
เขาหยุดไปดูเตรียม
เขาจริง ๆเขาดูวอลเลย์จริงๆนะ
เขาดูกันน่ะหยุดเวลา
พอเข้าไปแล้วมันไม่โฟกัส
คาราบาวเหรอ
จะอ้วกหรือ
ทำแล้ว
จังหวะเราไปเป็นอ้วก
เห็นรูปยังเมื่อวานอ่ะเราร้องนั้นเลยอ่ะ
ยังไม่เห็นเลย
ตัวเองเปล่า มีแต่คนเขาบอกว่า
หลังงอแล้วพี่โจ้
ข้างนี้ก็หล่อไม่ใช่ไม่หล่อ
ฝากชม
เอาข้างนั้น
เดี๋ยวขออ่านก่อนแป๊บ
ใต้ต้นไม้
ไปหลังตรง
ชมมา
ตัวงออีกแล้ว
ไปตัวงอลูก
ตัวงอ
นั่นก็ยืดไป
ช้า
ยิ้มเห็นฟันหน่อยหมอตั้มบอก
เขาบอกว่าจะอ่านเองหรือให้พี่อ่าน ให้พี่อ่านใช่ป่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้บุคลิกดีขึ้น ไม่ค่อยยุกยิกกระดุกกระดิกเหมือนเมื่อก่อน ยกไปยกมาพูดจาเริ่มมีอ้อนจ้าจ๋า ไม่ว้ามาก สรุปบุคลิกดีขึ้น
เห็นไหม
หลับตาพอดีบอกว่าปกติ
ทำไมไหม
จมูกเป็นรอย
สิว
ด้านนี้ ไม่มันเป็นรอยขีดมีอะไรปวดเปล่า
คิ้วลอยไง
ไม่มีจริงค่ะ
มีแล้วจริงๆ ใช่ค่ะ
นอนดึกแล้วแก่เลยกลับไปนอน5 ทุ่ม
น่ารักน่ารักน่ารัก
สวยปุ้งสวยปุ้งหนึ่งพี่โจ้สวยปุ้งหนึ่ง
ไม่ทัน
ทางนี้ทางนี้
แน่ใจแน่ใจนะ
มั่นใจ
แน่ใจนะ
ช่วงนี้มั่นใจ
เอาเปิดใหม่ดิ
นี่เหรอไป
อย่าไปโฆษณาผมนะโอ้
ถามแล้วว่ามั่นใจแน่นะ
ลงไหม
อย่าไปโฆษณาผมนะ
แล้วบอกคือหัวแม่งไม่เท่าไหร่นะตีนกาขึ้นด้วยลูกไม่แก
ไหนไม่มี
เตรียมถ่ายครึ่งตัว
เวอร์
ซึมเลย
น้อง
เข้าไปยกขึ้นนึงให้ลูกผมไหล
ตรงไหนคือตีนกา
ข้างตาแก
เหมือนสส
ปกติไม่มีเหรอเฮ้ยปกติมีเหรอ
มี
เนี่ยเห็นไหมเป็นริ้วๆเลย
โอ้แววดี อนาคตไม่ไหวแล้ว
ด้านข้างด้านนี้ก็หล่อ
ไม่หลอกใบชอบ
หน้าอิ่ม
ใบชอบให้เป็นแบบ
หล่อเราว่าหน้า
พี่ยังนอน5 ทุ่มถึงตี 2แล้วค่อยตื่นมาทำงานต่อเลย
ทำไมตี 2อีก
ก็มันต้องนอนช่วงนั้น4 ทุ่มถึงตี 2
ไม่หรอกเราก็พูดไปเรื่อยๆฟัง
มันเป็นช่วงที่ควรนอนไง
ใช่ป่ะ ฟังก็ฟังพี่ก็บอกว่าไปอย่านอนหลังเที่ยงคืน
โอ้ตี 2ไม่ตื่นอีกไม่ไหวแล้ว
ก็ดีไงจะได้นอนยาว
เฮ้ยทำไมมันพัง นี่จับไม่ได้เลยข้างในเนี่ย อ๋อ
รถแวนเลยเอ้าสองคัน หลบรถครับหลบรถครับ
ไปหน่อยแม่ไปเราไปฝั่งนู้นบ้างไหมอ่ะ
มันต้องมีแสง
เฮ้ยฝั่งนู้นก็แสงดีกว่า
เมื่อกี้รถมา
ไปฝั่งนู้น
นั่นรถมาแสงดี
ครับตอนนี้เลยรถมาตัดหน้ารถ
แล้วมุมนั้นมุมเดิมเป็นอะไร
ไอ้กับว่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปดูไอ้นั่นต่อ
โอเค ครับ
ตรงรั้วได้ไหมอะตรงรั้ว เออนี่สว่าง
พี่หนิงขอโทษ
ไปหันข้างเลยหันข้างไปมุมนั้นแสงก็เข้าไม่ได้ หันกลับมานิดนึงซ้ายมานิดนึง
จริงๆนี่ข้างหลังดูดีไม่ได้เลยดูไม่ได้
ไว้นิ่งๆนิดนึง
ตรงหน้าแล้วถึงจะรอ
ไป
ส่งผิดคน
บอกให้นิ่งๆนิดนึงโอ้โหสวยมากเลยโฟกัสถ้านิ่งๆอ่ะ
แสงสวยไหม
ให้นิ่งๆอ่ะถ่ายเอาไปอย่างเงี้ยข้างบนอ่ะมันจะสวยไม่นิ่งอ่ะเอาต้นไม้ข้างบนนี่สวยมากเลย
ตาเหลือกอีกแล้ว
ไปนิ่งๆแป๊บนึง
ไปนิ่ง
แต่มุมนี้ไม่ได้ใบไม้อ่ะ ขยับมานิดนึง
เรา พรุ่งนี้มีอะไรเอ่ย
พรุ่งนี้ไหว้พระนี่ ไม่มีหยุด
นะ
ไปหยุดเหรอ
อ่ะ
อ้าว
ตาราง
เหรอ มีซ้อม
พรุ่งนี้มีแมนยู
ร้องเพลงเปล่าไม่ใช่
แมนซีใช่ไหมใช่
โอ้โหเป็นบอลแหละ
อ้าวทำไมมันหลุดน่ะ
ว่าจมูกมันเป็นรอย
เป็นอย่างนั้น
บอกแล้วว่าจมูกเป็นรอย สิว มันไม่ใช่เป็นสิวนะมันเป็นเส้นเลยนะ
อ๋อ
อันนี้ส่องกระจก
มันอาจจะเป็นสิวหลายเม็ดเรียงตัวกัน
เขาเรียกว่าเส้นเอ็น
เส้นเลือดฝอย
เออเลือดฝอยหน้าบาง
เขาเรียกว่าเส้นเลือด
เส้นเอ็น
เส้นเอ็นบ้านแกสิ
ไม่บางคนผิวบางเมื่อกี้เหมือนนี่เรียน
ไบร์ทไปแอบกินเหล้ามาใช่ป่ะ
บ้าไม่เคยกิน
แน่ใจนะว่าไม่เคย
ไว้ขอรูป
ไปแอบกินเหล้าแล้วบอกมา
นี่คือถ่าย15วิหรือ
กดดิกดดิ สวยสวย ได้เราร้องงั้นเลยวันนี้
เราร้องจริงเราร้องจริง
สีแบบพุ่งไปไหน
แตกกลางนี่แตกกลาง
นะนะสวยไหม เอาย่อให้วัวเพราะว่าสวยนะ ดูทำหน้าดิ
สวยๆ
ฟันเต็ม
ฟันไม่ออก
เป็นไรเดี๋ยวพี่มี360เดี๋ยวพี่แก้ไขได้
ไม่ไหว ธรรมชาติธรรมชาติ
ได้สวยๆไหมคะ
ปลิวเฮ้ยผมปลิวสวย
ได้ไหมได้อยู่แล้วล่ะจริงอะถ่ายแบบถ่ายอะไร
Cannot take photo.
โอเค
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
Cannot take photo.
ลองชิดเข้าไปอีกนิดนึงได้ป่ะ
สำเนียง
มันสูงต้นสูงเลยต้นไม้
โค้ม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
สวยสวยสวย
โอ้ยอันนี้เหรอ
อะไร
อันนี้ ที่เขาบอกเหมือนจิ้งจกอยู่ข้างป่า
เร็วๆด้วยนะ
เหมือนกิ้งก่า
เมื่อวานเห็นรูปสไปเดอร์แมนยังเมื่อวานเห็นรูปสไปเดอร์แมนป่ะ ที่ทำอ่ะ
ไม่เห็น
สวย
สดเลยไหมวันนี้
พี่หนิงถ่ายเมื่อวาน
หน้ามันเร็วด้วย
โอ้ยไม่มีข้าวกินแล้วใช่ไหม
ทาซานอยู่
แสงมันหายไปไหนแล้วอ่ะ
จริงแสงเริ่มหาย
แสงอยู่ๆหายอะงง
ฝั่งนู้นไหมอ่ะพี่ว่าฝั่งนู้นน่ะสวยกว่า
อ่ะลองเปลี่ยน
ลองดูเดี๋ยวพี่หนิงลองดูแสงตรงมัน